สวัสดีค่ะ เพจฮวงจุ้ยกับอาจารย์มังกรนะคะ วันนี้อาจารย์จะพามาชมวิธีเข้าเพจแบบง่ายๆเลยนะคะ อันดับแรกเลย ถ้าใครมีโทรศัพท์อยู่นะคะ คุณเล่น Facebook อยู่ คุณสามารถไปหาอาจารย์ได้ง่ายๆ โดยการชมคลิปต่างๆ ที่อาจารย์โดนแฮ็กเฟซไป แต่เรายังเข้าไปเอาความรู้ได้นะคะ อันดับหนึ่งเลยค่ะ ไปที่ Facebook นะคะ เอามือทิ่มลงไปเลย ไปที่ Facebook ปุ๊บ คุณเห็นไหมคะว่าข้างบนสุดเนี่ยมันจะมีอีตัวกลมๆนะคะ คุณเอามือทิ่มลงไปเลยค่ะ ตึ้งดึง พอทิ่มไปปุ๊บ อันนี้คืออาจารย์พิมพ์ไว้แล้ว แต่ถ้ามันยังไม่เคยพิมพ์แบบนี้ให้คุณพิมพ์เลยค่ะ อย่างสมมติไปเพจ อะไรดีอะตำราโบราณละกันอะสมมตินะตำ ตำรา โบราณ โบรอาโนราน อ่ะตำราโบราณกับอาจารย์มังกรอ่ะพอมันขึ้นแบบนี้ปุ๊บให้คุณทิ่มลงไปเลย ตึงดึง พอทิ่มปุ๊บเห็นไหมคะ มันจะขึ้นมาแบบนี้เลยนะคะ พอมันขึ้นมาแบบนี้เดี๋ยวนะ อันนี้อาจารย์เขาติดตามแล้ว เดี๋ยวขอไปเพจที่อาจารย์ยังไม่ได้ติดตามแล้วกัน เอาใหม่นะคะ แอดมินอยากเมาส์ พิมพ์ชื่อนี้ปุ๊บ เวลาที่คุณเข้าไปแบบนี้นะคะอีตัวนี้มันจะเป็นสีขาวอยู่พอคุณพิมพ์เสร็จกดผิดกดปุ๊บมันจะเข้าแบบนี้ ตัวนี้มันจะเป็นสีขาวคุณต้องกดให้เป็นสีน้ำเงินแบบนี้นะคะ เพื่อที่ว่าเวลาที่อาจารย์ เวลาที่อาจารย์ลงอะไร คุณจะได้ตามอาจารย์ทันนะคะ แต่เพจนี้เป็นเพจที่โดนแฮ็กไปแล้วนะคะ อาจารย์เข้าไปทำอะไรไม่ได้ แต่คุณเข้าไปเอาความรู้ได้ ทีนี้พอคุณเข้าไปเสร็จเนี่ย พอคุณได้แบบนี้เสร็จ คุณทิ่มเลยตรงรูปนี้เลย พอเข้าไปเสร็จนี่ เราจะเข้าไปในเพจของอาจารย์ละ เราจะรู้ทันทีว่าอ้าวเพจของอาจารย์นี่ไง เห็นไหม มันจะมีบอกหมดเลยว่าเนี่ยคนตามกี่คนมีรายละเอียดเบอร์โทรยังไง แต่บอกเลยนะคะ เบอร์โทรนี้คือเบอร์โทรที่อาจารย์ขายไปแล้วนะคะ ไม่ต้องโทรหาเขานะคะ เบอร์นี้เบอร์ผิดนะคะ เพราะอาจารย์โดนแฮ็กเฟซปุ๊บก็เลยต้องเปลี่ยนเบอร์นะคะ แต่ทีนี้ล่ะค่ะ ถ้าสมมติบอกว่าอาจารย์หนูอยากดูคลิปการไหว้เจ้าที่ ถ้าคุณเขี่ยแบบนี้คุณจะปวดหัวแน่นอน คุณจะหายากแน่นอน วิธีง่ายๆ คุณไม่ต้องเขี่ยแบบนี้ค่ะ พอคุณเข้าปุ๊บ คุณเห็นไหมข้างล่างมันจะคำว่าหน้าหลักรีวิวรูปภาพวิดีโอเนี่ยเอามือเล่ารูดปุ๊บเนี่ยมันจะมาถึงชุมชน คุณไม่ต้องเขี่ยแบบนี้แล้วนะ คุณกดตรงคำว่าวิดีโอเลย ตึ้งดึงเข้าไป นี่เลยค่ะ พอกดจากวิดีโอปุ๊บทีนี้ล่ะค่ะ มาเป็นตับเลยเห็นไหม นี่เลยง่ายๆเลยค่ะ จากนี้ไปไม่ต้องไปเขี่ยแบบเมื่อกี้แล้วนะคะ กดคำว่าวิดีโอปุ๊บมันจะมาแบบบุบๆๆเลย ทีนี้คุณอยากดูเรื่องอะไรล่ะ คุณก็ไปกดเลยไอ้คำที่ว่าไม่มีชื่อเนี่ย ถ้าสมมติอันไหนที่เป็นคลิปที่อาจารย์อัดเป็นคลิปนะคะ มันจะมีชื่อ แต่ถ้าอันไหนที่เขียนว่าไม่มีชื่อ มันจะเป็นแนวไลฟ์สดนะคะ ดังนั้นคุณต้องกดเข้าไปฟังว่าอาจารย์พูดเรื่องอะไร นี่คือวิดีโอทั้งหมดที่อาจารย์ได้บันทึกเอาไว้ โดยที่คุณไม่ต้องไปหาแบบนั้น ถ้าหาแบบนั้นมันยากมากเลย แต่ถ้าแบบนี้ง่ายมากๆอ่ะสมมุตินะอ่าคุณไปสนใจคลิปนี้อ่ะ สมมุติคุณสนใจคลิปนี้คุณกดเข้าไปตึ้งดึง กดปุ๊บนี่มันจะขึ้นแบบนี้ปุ๊บเลย
สวัสดีค่ะเพจแอดมินอย่าเมานะคะเจอกันในวันอาทิตย์หลังหวยออกเนาะเมื่อคืนนี้เป็นอะไรที่แบบว่า
และสิ่งที่คุณต้องทำนะคะ คือกดถูกใจแล้วกดคำว่าแชร์
เอ่อเป็นความมหัศจรรย์ของ
พอคุณกดคำว่าแชร์ปุ๊บเนี่ย
แอดมินกับอาจารย์มังกรเลยก็คือหลังจากที่
มันจะไปอยู่ในโปรไฟล์ของคุณอ่ะไปดูกัน ไปดูกันว่าไปยังไงเนาะ
เอ่อบ่ายสามโมงหวย
คลิปนี้หลังจากที่เรากดแชร์เสร็จแล้วมันไปอยู่ตรงไหน นี่เลยกลับมาหน้าจอหลักของคุณ นะคะ พอคุณกดคำว่าแชร์ปุ๊บเนี่ย มันจะมาอยู่ตรงนี้ค่ะ รูปของคุณอยู่ตรงนี้ใช่ไหมที่ว่าคุณกำลังคิดอะไรอยู่ คุณเอามือกดไปที่หน้าคุณเองเลย กดปุ๊บ เดี๋ยวมาดูกันซิว่ามันมาตรงนี้ไหม นี่ไงคะจ๊ะเอ๋ เห็นไหมคะ มันมาอยู่ตรงนี้แล้ว
ชนิดที่ว่าถล่มทลายเลยโทรเข้ามาแล้วก็ทาง inbox เออ
เห็นไหม ทีนี้ล่ะ เวลาที่คุณจะหาอะไรมันก็จะง่ายขึ้น
นะคะ
เห็นไหมคะเนี่ย
ตอนนี้แอดมินอยู่ที่อำเภอวังเจ้าจังหวัด
คำว่ากดถูกใจกับคำว่าแชร์นี่สำคัญมากๆ เพราะถ้าคุณกดแบบนี้ปุ๊บเนี่ย มันจะไม่หายนะคะ ดังนั้นนี่คือวิธีการเข้าเฟซแบบ ง่ายๆเลย แล้วเพจของอาจารย์มีเยอะมากๆ เนี่ย อย่าง อย่างเนี้ยตำราโบราณ อาจารย์มังกรพันล้านพลังตัวเลขบอกเลยว่า ในแต่ละอันเนี่ย เดี๋ยวอาจารย์จะลงไว้ให้ว่ามี มีเพจไหนบ้างที่อาจารย์โดนแฮ็กไปนะคะ คุณไปพิมพ์ชื่อตรงคำว่าค้นหาเนี่ย ไปพิมพ์ชื่อตามหน้าเพจที่อาจารย์ส่ง เดี๋ยวอาจารย์ลงชื่อแบบนี้เสร็จคุณไปเขียนตรงคำว่าค้นหา พอเจอปุ๊บ อย่างมุดสมมุติเจอคำว่าอาจารย์มังกรพันล้าน คุณทิ่มลงไปเลย พอทิ่มแบบนี้ปุ๊บคุณอยากจะรู้จังเลยว่ามันมีเรื่องราวอะไรบ้างนะ เมื่อ สองสาม ปีที่แล้วที่อาจารย์เริ่มเปิดเพจเนี่ย มันมีเรื่องอะไรน่าสนใจ ถ้าเป็นแนววิดีโอ คุณก็ ไปดูตรงวิดีโอ เดี๋ยวนะคะ นี่มันมีอาจารย์มังกรพันล้านตัวเลขด้วย กดถูกใจไว้ก่อนเลย เนี่ยเรากดทิ่มเข้าไปที่หน้าเลย เห็นไหมคะ เนี่ยมันจะมีเป็นเพจเก่าๆที่อาจารย์โดนแฮ็กไป เนี่ยค่ะ อาจารย์จะเขียนหลายอย่างไว้ในนี้ แต่ถ้าเราจะเขี่ยแบบนี้ โอ้โห บอกเลยว่ามันปวดหัวเนาะ เพจอยู่ไหนวะ อาจารย์หนูหาไม่เจอหายากมาก คุณไม่ต้องใช้แบบนี้หรอก คุณไปใช้คำว่าวิดีโอเลย รีเนี่ย เห็นไหม วิดีโอ ตึ้งดึง นี่พอขึ้นแบบนี้ปุ๊บ นี่ค่ะ มาเป็นตับเลยเห็นไหมคะ วิดีโอทั้งหมด นี่เลยค่ะ ทีนี้จะดูเรื่องอะไรล่ะ จะอ่าน จะฟังเรื่องอะไรล่ะ กดไปเลยค่ะเพราะเยอะมากๆ เพราะอาจารย์ทำมาเกือบ สี่ห้า ปีเนี่ยบอกเลยว่าคลิปเยอะมากๆเลย สี่ห้า เพจ หกเจ็ด เพจที่อาจารย์ทำเนี่ย มันจะมีคลิปเยอะจริงๆ ดังนั้นเป็นความรู้ทั้งสิ้นนะคะ ให้คุณไล่แบบนี้ได้เลยเนี่ย คุณเข้าไป เข้าไปกดอย่างที่อาจารย์บอกไปตรงวิดีโอเนี่ยค่ะ แล้วคุณก็จะได้ชมทุกคลิปทุกวิดีโอทุกการทำงานที่อาจารย์ทำมาตลอด สี่ห้า ปีที่ผ่านมา เห็นไหมคะ มีทุกคลิปเลยไม่หลุดโผแน่นอน เนี่ยค่ะต้องขอบพระคุณลูกศิษย์หลายๆคนมากๆเลยนะคะ ที่ให้ความสนใจและติดตาม มีหลายคนบอกว่าอาจารย์หนูไม่ได้หลับไม่ได้นอนเลยค่ะ วันไหนถ้าไม่ได้ฟังอาจารย์หนูนอนไม่หลับ โอ้โห น่ารักจริงๆเลย โอเคนะคะ วันนี้อาจารย์มาบอกวิธีเข้าเพจแบบง่ายๆนะคะ ขอบพระคุณมากๆเลยค่ะ กดไลค์กดแชร์ไว้นะคะ